คนนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 จวดจ่อมอไก่นะคะ
ครับผม
เมื่อคืนก็จัดงานให้ปู่เรียบร้อยนะคะ หมอร้องหมอลำม่วนขนาดนะคะ ม่วนหลาย เอฟซีฝากร่วมบุญมานะคะ ค่ะ หลายนะคะ มื้อวานนี่ก็แม่กองนะคะ แม่กองโบสถ์นายสุรพลนะคะ ศรีสุพล พร้อมครอบครัว ร่วมถวายร่วมสร้างนะคะ ค่ะ อันนี้แม่ครูก็เอารายชื่อขึ้นให้ปู่ค่ะ ฝากมานำวันก็มีนะคะ มื้อวานนี่อยู่
หอมมะลิเรื่องทาง
ค่ะ มื้อวานนี่หลายอยู่ เพราะว่าโรงทาน โอ้ย กินเต็มอิ่มเนาะค่ะโรงทานจนเหลือ
ครับ
แตงโม ตำบักหุ่งก็บ่ทันแล้วท่านนี่
ตำอยู่
ขายดีแล้วจะบ่ได้ถ่ายคลิป
แตงโมผมอยากจะหัวไว้ โดนก็ได้รถเอากัน
บัดนี้ผู้ละคนขึ้นไปเอาทั้งรถ
เออ
บักเงาะ
แจกบ่ทัน อันเทิงไข่เทิง
ครับ ปลาทู ไข่ปลาทู
นะคะ โอ้ ครับ หลายอย่างเนาะ
แต่ว่าไข่กับปลาทูเขาแถวงามอยู่
เออ ครับ อย่างสวยงาม
อย่างสวยงาม
อันนั้นบักโม่มันขึ้นไปเอาทั้งรถเลย
แม่นอยู่ครับ
บักโม่กับบักเงาะ
บักเงาะ
ได้ครบเนาะ เทิงปลาทู เทิงปลา
บักเงาะกับข้าวเพิ่นเอามาแจก
ค่ะ เต็มเพียบ ให้ว่าได้บุญ อิ่มบุญ
ครับผม
นะคะ ได้อิ่มบุญทุกคน เพิ่นเบิ่งอยู่ไกลๆ เพิ่นก็อนุโมทนาสาธุบุญนะ เพิ่นโอ้ย อยากไปร่วมเด้เนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะการทำบุญเนาะค่ะ ให้ว่าใจใสสะอาด เฮาเห็น เฮาก็มีความสุขเนาะค่ะ ปานใดเนาะสิมีโอกาส ผู้ลางคนก็งำไว้อยู่เด้แม่ งำไว้ถืกงวดนี้ละสิได้ไปร่วมบุญนำเพิ่นว่าเพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดทุกงวดนะคะ
ครับ
15 วันทำครั้งหนึ่งนะคะ 15 มื้อก็เฮ็ด เพราะว่าต้องเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายสร้างมหาเจดีย์ เพราะว่าบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับ
มหาเจดีย์พร้อมกับอันแดนนรกนั่นล่ะค่ะ แล้วก็วัดสาสนุบลวราราม ปู่ก็ให้ไปสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะ วางศิลาฤกษ์วันที่ 9 แม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไป ยอดก็เพิ่นลงให้อยู่เนาะ
ครับ
ยอดก็แม่ครูจำบ่ได้ บ่ได้เขียนไว้ค่ะ จำได้แต่วัดบ้านเหมือด เพราะว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ 293171 293171 นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ มื้อวานนี้ก็ถือว่าอิ่ม วัดสาสนุบลเนาะค่ะ อันนี้วัดสาสนุบลยอดเนาะค่ะ ได้ 236691 เขียนไว้เด้อค่ะ 236691 ค่ะ ที่วัดสาสนุบลไปสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะ หนึ่งองค์ ค่ะ 236691
หนึ่งองค์เลยค่ะ
ค่ะ หนึ่งองค์ เก้าเศียรหนึ่งองค์
91
<laughs> 691 196 ค่ะ พิจารณา แล้วก็วัดป่าบ้านมืดมื้อวานนี้ได้ 293171 แล้วก็ 171 ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าปู่ลี่ปู่ตาเพิ่นปรึกษากัน เพิ่นก็ว่า แม่ครูก็เอาขึ้นมาได้ 90 19 บ่
ครับผม
90 19 สั่งแล้ว เราสั่งได้ 19 ระหว่าง
แต่ว่าปู่ชีปะขาวก็ให้โชคลูกหลานแน่นอนปู่
เพิ่นให้โชคให้ลูกให้หลาน เฮาก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะว่าทุกคนก็ความหวังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ความหวังผู้ใดก็อยากได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน ไปวัดไปวาก็นี่แหละค่ะ อธิษฐานจิตก็ให้เป็นเงินเป็นทองจั่งซี้ล่ะค่ะ คันเฮาบ่ถืกลอตเตอรี่จั่งซี้ เฮาก็บ่มีเงินสิมาสร้างเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ หาลางเทื่อเฮาหยิบจับก็สิเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็บ่แน่นะคะ มื้ออื่นค่ะ 16 12 ล้านจั่งซี้
ครับผม
12 ล้านก็มี 90 ล้านก็มีติยิ้ม
ครับ
ค่ะ ที่แน่ๆ แม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ 90
ครับ
97
สาธุครับ
19 เด้อค่ะ 90 97 96 19 นะคะ ที่แม่ครูไปหยิบจับ แต่ว่าที่ตามมาก็อย่าลืม 99 ปู่ว่าหามันเป่าขาหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ 99 เพราะว่าป้ายแดงเนาะ ก็ 2799 ปู่ให้ไปเจิมอยู่หอปู่ตา ฉายา 997 มันน่าสงสัยอยู่เด้ค่ะ
ครับ
ให้น้องหญิงเขียนไปมื้อนั้นเนาะค่ะ เพิ่นก็รอเบิ่งคลิปนะ น้องหญิงว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่อ บัดนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป เพราะว่ามันก็บ่มีอิหยัง ก็แค่เอารถไปจอดไว้หน้าหอปู่ตา แล้วก็ปู่ตาก็ให้แม่ครูแต่งขันขึ้นนะ
ครับผม
แล้วก็ปู่ขึ้นไปเจิมเท่านั้นค่ะ
ครับ
เลขรถก็ 2799 หอปู่ตาก็ 997 มันคือสิบังเอิญคักแท้นะ เลขมันคือตรงกันสามตัว
แล้วก็มื้อเช้าช่วงแอดยิมเอาต้นผ้าป่าถวายปู่เนาะ
เออ
แอดยิมก็เลยถามว่าความฝันเสี่ยจวนเข้าบ่
เออ
ครับ ปู่ก็บอกว่าความฝันของเสี่ยจวนงวดนี้เข้าอยู่เด้อนะครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็บ่ได้ฟังเสี่ยจวนมื้อเช้านี่ค่ะตื่นบ่ไหว
ครับผม ครับ
เสี่ยจวนมาแต่ดึกโพดเนาะค่ะ เพิ่นปวดหลาย ว่าซั่นว่า เพิ่นฝันดี
เพิ่นฝันว่าได้กบว่าซั่นว่า
แม่นบ่ ได้กบบ่
ครับ ได้กบ
เออ กบมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับ กบมันไปทางภูพานล่ะ อันเขาเจ้ามันมัดกบขายเรียงกันเรียงกันไป เอา
เออเอาเสียสมัยเก่าตะกี้เพิ่นเฮ็ดจากสมัยเก่าเพิ่นห้อย
เอา ครับ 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 ห้อยไว้
เออ ห้อยเป็นห้าสิบัด โอ้
ห้อยไว้สูง ห้อยไว้สูง
อย่าเป็นหาเก้าเด้อ บ่ได้ซื้อจักบาทเนี่ย หาเก้า
ห้อยไว้สูงๆ ซั่น เราก็เลยว่างวดนี้ย่านแม่นมาเก้าอยู่ว่าซั่นว่า
เออ ปกติอันกบก็นำเก้าล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเก้า แต่ว่าที่แน่ๆ ผู้ลางคนก็อยากรู้จักแนวทางแม่ครูเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ครูก็ได้ 9 กับ 4
โอ้
นะคะ แม่ครู 9 กับ 4 นะคะ
โอ้ แม่ครูมา 9 กับ 4
เออ ลองไปจับใส่กัน ว่าหันได้ 1 กับ 6
ครับ มานำกันนะครับ
มานำกันอาดหลาย แม่ครูเป็นนวล 60 หลาย แต่ว่างวดนี้มา 9 กับ 4 นะคะ
ครับผม
แต่ว่าเข้าบ่เข้าเฮาก็บ่การันตีนะคะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
แล้วก็ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ ให้เป็นแนวทาง ค่ะ เล่นให้มีสติ คือเพิ่นว่าล่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ เนี่ยมันบ่ผิดกฎหมายนะคะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะค่ะ ได้พาเอฟซีร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางวัดวาอารามนะคะ เพิ่นได้โชคได้หมาน เพิ่นอยากมาร่วมนำก็บ่เป็นหยังนะคะ เฮ็ดโรงทานจั่งซี้แหละ คือมื้อวานนี้โรงทานก็หลาย
ครับ
ค่ะ มาด้วยใจว่าซั่น เทิงกรุงเทพฯ ชลบุรี บุรีรัมย์เนาะค่ะ
ศรีสะเกษก็หลายครับ
เทิงอุบลมานะคะ ครับ ลูกหลานปู่หลายค่ะ เพิ่นก็อยากให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง วัดใดก็ได้สร้างเนาะค่ะ ก็คือจ่อๆ นี่วันที่ 19 พบพ้อกันกับปู่ตา พาไปแห่ต้นผ้าป่าที่หนองสองห้อง วัดมารวิชัย ตำบลดอนดังนะคะ
ครับผม
ไปได้นะคะ ให้ว่าผู้ใดอยากร่วม หรือว่าแถวขอนแก่นแฮ่งหลายเด้
ครับ
นี่เป็นโรงทานไปอยู่ค่ะแม่ครู
ค่ะ
ห่อขนม เฮ็ดเป็นขนม เอาห่อไป
ว่าสิเฮ็ดแนวง่ายๆ เลย ซั่นบ่ไหว ไปนั่งตำบักหุ่ง
ครับ
เฮ็ดขนมค่ะ
บ่ได้ไปไสนำหมู่ ข้าแต่ตำ
แม่ครูก็สิเอาวงดนตรีลงนำ
ครับ โอ้
ไอ้นี่สาธิตเท่าใจแล้วนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย ค่ะ
ครับ บักโม่ก็สิได้ไปคือเก่าแหละครับ
บักโม่ได้ไปเดี๋ยว เอาว่าสิแก่ไปให้อยู่
ครับ บ่ได้แก่ไปให้ครับ เพราะว่าไม่ได้บุญท่านว่า
ก็ดีล่ะ เป็นบุญ ครับ พอดีฟังเพลงไปนำ สับบักโม่ไปพร้อม
สับบักโม่นำครับ
สา
มือเราไปสับเลยค่ะ
เอาแต่ว่ามื้อวานบ่ได้สับ ปีนเอาอยู่ทั้งหมด
ครับ
ที่เราทั้งหมด
เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ มันจั่งได้ครบกันเนาะค่ะ
ครับผม
ให้มันได้ทั่วถึง เพราะว่าแม่ครูก็สั่งไข่นำพ่อเกียรติแอนะคะ ก็สิมีไข่แม่นบ่พ่อ ไข่ปลาทูแก่ไปได้อยู่เนาะ
ครับ ได้ครับ
มีไข่ มีปลาทู ผู้ใดอยากร่วมนำก็ได้ นำแม่ครูเนาะ
มีน้ำปลา
น้ำปลาก็มีคือเก่า ครับ นะคะ นี่ล่ะ ให้ว่าบุญ แม่นบุญอีหลีนะคะ ให้ว่าสุทั่วถึงเนาะค่ะ แม่ครูก็ตามคำสั่งปู่ เฮ็ดวัดนี้ วันที่ 25 ค่ะ แม่ครูก็สิลงอยู่บ้านดอนภู บ้านเจ้าของนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
เอาหมอลำลงให้เพิ่นบุญ บุญอิหยังก็เพิ่นเอิ้นบุญ
บุญเบิก
บุญเบิกบ้านนะคะ
บุญบั้งไฟครับผม
ก็มีเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญอำนวยพร เฉลิมพลมาลาคำ สาธิตทองจันทร์นะคะ วันที่ 25 นะคะ
ครับ
ที่บ้านดอนภูมาร่วมกันได้นะคะ แล้วก็วันที่ 19 อยู่หนองสองห้องค่ะ วันที่ 29 บัด 29 ไปปลายเดือนค่ะ อยู่วัด
แก้วสว่าง
แก้วสว่างนะคะ ทางอำเภอกุดจับบ่
ครับ
ค่ะ เนี่ยล่ะก็คือได้เฮ็ดทั่วถึง
ไปก่อนหวยออกเลยตัวนี้
ค่ะ ที่เคยไปก่อนหวยออก ปู่สั่งแล้ว
ปู่สั่งแล้ว
ค่ะ ให้ไป 19 29 19 กับวันที่
ครับ
29
ครับผม
เก้า แสดงว่าเดือนนี้มีเก้า
ครับผม
ค่ะ 29 คือ 99 แล้วนะ
ศิลาฤกษ์วันที่ 9
ครับ
วางศิลาฤกษ์กับวันที่ 9 สังเกตด้วยค่ะ วางศิลาฤกษ์มื้อนั้นวันที่ 9 เด้
ครับผม
น่าคิดนะ
สร้างพญานาคเก้าเศียร
ครับ
หนึ่งองค์หรือจะเป็น 199 ก็บ่แน่นะคะ
ครับผม
น่าคิดนะ
นี่ล่ะน่าคิดน่าสงสัย รถก็ 99 บาท
ครับ
เนาะค่ะ หอปู่ตาฉายา 99 เกต นี่ล่ะ เฮาก็สังเกตเอาเนาะค่ะ แม่ครูก็ให้เป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ เชื่อได้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้งมงายนะคะ เฮาใช้ดุลพินิจของเฮาเองเนาะค่ะ เสี่ยจวนเพิ่นก็มาให้เป็นแนวทางซื่อๆ ดอกค่ะ
ความฝันเพิ่น
ความฝันเพิ่นมาเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
ค่ะ เข้าบ่เข้าเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
ครับผม
ของหมู่นี้มันก็แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน เบิ่งแต่แม่ครูได้เฮ็ดสะสมสร้างบุญกับความเชื่อของแม่ครูเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้บังเกิดสิ่งหมู่นี้เกิดขึ้นเนาะค่ะ ลูกหลานก็ได้นะคะ ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน ก็เอาหมอร้องหมอลำมางาน มาเสพมางานให้เพิ่น มื้ออื่นก็รำถวายสักการะบูชาคือเก่าเนาะค่ะ ครับ ที่หอปู่เนาะค่ะ ที่หอปู่คือเก่า บัดนี้ก็นิมนต์ปู่ค่ะ เว้าหลายเสียงแหบเด้อปู่
<laughs>